วันนี้ก็จะมาปลูกต้นไม้กันนะคะ กดแชร์กด subscribe แล้วก็กันเลยค่ะ นี่เอาอย่างนี้ นะคะถ้าใครอยากปลูกต้นไม้ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ให้ปลูกต้นไม้นะคะ จะจะเต็มเลยนะคะ เอาดินลงไหนเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเอาดินมาประคบเนาะ เอาดินมาประคบ ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาดินมาประคบ หย่อนลงไป หย่อนลงไปให้ มันเต็ม ดินก็แข็งแล้วนะคะ ดินตอนนี้ดินก็หมดแล้วแล้วก็ขุดดิน แม่เอาดินให้หน่อยค่ะ
อ่ะ
แม่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปได้เลย
โอเค เต็มแล้วลูก เต็มแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อย ไปรดน้ำต้นไม้กันดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ Let's go เอาดินออกก่อน กลัวดินกลัวหก เนี่ยกว่า เอาหน้าออกกัน ต้องเอาชื่อ ไปแล้วตั้งไอ้ตรงนี้นะคะลืม ตรงนี้ เอาอะไรดี นี่นะคะเดี๋ยวเอานี้ใส่หน่อยเนาะ เอานี้ติดน้ำลูก นะคะ ต้นไม้ นะ
ลดแค่พอประมาณนะคะ ลดเยอะไปเดี๋ยวมันเน่านะคะ
ใช่ เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวไม่ได้อยู่กับพวกเรา
โอ้ พอแล้วไหมคะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวมันตายเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะไปวางก่อนรอน้ำให้หมดก่อนนะคะ นี่ แล้วก็ต่อ แล้วก็ไอ้ปลาเหลืองด้วย ข้างๆหมดเลย เอาอีก
ไปเอาก้อนหินมาวางเรียงข้างบนดีไหมคะ จะได้สวยๆ ไปหยิบก้อนหินมาค่ะ ก้อนหินอยู่นู่นลูก นู่นนู่นนู่น
ไม่เหรอ เอาเล็กนะ เอาใหญ่ด้วย
เอาก้อนเล็กๆค่ะ
เดี๋ยวจะเล็กจ้ะ แล้วก็วางไปเป็นของของนะ ตรงนี้ มันจะได้ ไหน
เลี้ยงเร็วๆเลย
เรียงลงไป ให้หมดเลยนะให้หมดกลมใช่ไหมแม่ ให้หมดกลมนะคะ ตรงขอบขอบ ความ ไอ้นี่ นะคือมันกินกันแล้วก็วางลงให้ไปอีก
โอเค สวยแล้วค่ะ เอามาตัวหมูบ้าง
แม่วางไว้ข้างบนตรงแผ่นโฟมให้หน่อย ให้คุณแม่ยกนะคะเดี๋ยวกลัวก้อนหินตก แต่ก็ถ้าให้คุณแม่วางนะคะกลัวเดี๋ยวก้อนหินตกเนาะ ทำอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ มันก็ต้นไม้ตก แล้วขอ ตกอีกแล้ว สีดำไว้ นี่นะคะมันเก็บมาที่ แล้วก็ ไปตรงสีดำเอ้ย
โอเค เสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วยังคะ
เอาตรงขอบขอบด้วย เอาตรง เดี๋ยวเอานี้วางไว้ด้วย